สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เน้นของแท้นะครับผม แท้มหาจักรแต่ตามหาจักรหายละนะครับผม แต่ว่าบางตัวจะมีมหาจักรติดตรงเนี้ยนะครับนะ มหาจักรตรงนี้นะครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้นำมหาจักรตามมหาจักรหายหมดแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแท้ USA อยู่ที่ 7,900 นะครับพร้อมส่งตัวนี้จะเป็นแท้ มาจากแต่ made in China นะครับ มีแท้ มหาจักรจะเป็น C แบบนี้นะครับ สายไฟแบบนี้นะ แท้ USA จะเป็นแบบนี้จะเป็น C สีฟ้านะครับผมUSA หายากแล้วนะครับ เป็นรุ่น 2231 นะครับ นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ รุ่น 2231 นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตรงข้างหลัง อ่ะดูตรงข้างหลัง ครับผมประมาณนี้นะครับผม แท้ USA นะ Made in USA นะครับ เนี่ยของแท้ ของแท้พ่นสีนี่สู้ของก๊อปไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ใจสอบถามได้นะครับ 0884078974 นะครับผม PK Audio 1989 นะครับผม 7,900 พร้อมส่งนะครับ แท้ นะครับ USA แท้มหาจักร 7,500 พร้อมส่ง ท่านไหนหานะครับ ท่านไหนหานะครับผม สภาพสวยใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้ ให้ดูด้านหลัง ติดตรงนี้เหมือนกัน นะครับ นี่จะเป็น Made in China นะครับผม นี่จะเป็นคราบกาวนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดออกให้ นี่ครับ เป็นมหาจักรฉีกไปแล้วนะครับพอแกะดูตรงนี้เป็นคราบกาว ไม่ชัดเลย เป็นคราบกาวนะครับเดี๋ยวแกะเช็ดออกให้ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจติดต่อได้นะครับ 0884078974 นะครับ 0884078974 นะครับผม PK Audio 1989 เอาของแท้มาให้ดูกันนะครับผม แท้นะครับ ท่านดูก๊อป A A A ก็จะมีนี่ฝ่ายสายไฟนี่เป็นสีแดง อันนี้ก็จะไม่เหมือนนะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้ของแท้ 100% 0884078974 นะครับผม 7,500 7,900 ท่านไหนชอบ Made in USA นะครับ หายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ราคาตึงมากเลย บางเจ้าขาย 9,500 นะครับ ท่านไหนสนใจสภาพไหนนะครับผม 7,500 7,900 เรียกได้เลยนะครับ 0884078974 นะครับผม ท่านสนใจแอดไลน์ ID มาเลยนะครับผม 0884078974 นะครับ หรือรับเองนะครับ รับเองมีราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่นวนครปทุมธานีนะครับ 088409 0884078974 นะฮะ พาวเวอร์นะครับผม ข่าวแท้เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ อาจจะเห็นกันละนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้นะครับมีแค่ 2 ตัวเอามาให้ดูกันนะครับ เวลาอาจจะไม่เยอะ 4-5 นาทีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม ก็คือ limit ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ลอง test หมดทุกตัวแล้วนะครับ หายากมากนะปีนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ตัว USA เพิ่งเข้ามาตัวเดียวเลย อันนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะแทบหาไม่มีแล้วนะครับผม คนเก็บก็เก็บแล้วเพราะหายากนะ ราคาก็เริ่ม ราคาถูกกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนตัวละ 12,000 เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณ 7,500 ถึง 8,000 นะฮะ 4-5,000 ก็มีนะครับ 4-5,000 หม้อแปลงมันเปลี่ยนมาหรือมันเลยซ่อมมาหรือว่า สนิมมันขึ้นหรือมีปัญหาหรือว่ารอยมันเละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ยเราเลยไม่เอามา 4-5,000 ก็มีนะครับ ขายกันแต่ว่าเราไม่เอา ขอคัดเกรดเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ เอาสภาพดีนะครับ บางตัวนะครับ ตัวเนี้ยรับประกันได้ว่า 90% ขึ้นทุกตัวนะครับ ก็เลยพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์นะวันนั้นมีคนหนึ่งพ่อค้าถามว่าสภาพกี่เปอร์เซ็นต์ที่ผมก็ไม่อยากพูดหรอก เพราะเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ว่าเอาอะไรมาวัด ผมบอก 90 คุณอาจจะบอก 80 ก็ได้ บางทีผมบอก 99 คุณอาจจะบอก 90 ก็ได้ ผมออกบักอไอผมอยากจะบอก 80 คุณบอก 90 ก็ได้นะฮะคือมันไม่มีมาตรฐานอะไรมาวัดเปอร์เซ็นต์แต่ผมบอกว่าสภาพมันสวยนะฮะสภาพสวยในระดับหนึ่งนะ เนี่ย นะครับ โดยถือว่าทั่วไปนะครับผม อันนี้ก็คราบกาวติดนิดนึง พยายามจะเช็ดออกให้ละนะครับผม นะครับเนี่ยคราบกาว ขูดเยอะไม่ค่อยได้นะครับ ต้องใช้ อะไรเช็ดไม่รู้นะครับ กาวแข็งๆเนี้ยบางทีเขาไปติดนะครับผม โอเคเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันนะครับ add ไลน์ ID มาเลย 08840789 4 นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับผม อ่ะเอามาดูกันประมาณนี้นะครับผม USA จะเป็นสีฟ้าเขียว นะฮะ China จะเป็นสีน้ำตาลเขียวนะครับผม สายไฟฝอยหม้อแปลงเหมือนกันหมดนะครับ งบท่านไหนถึงก็ใช้ตัวนั้นแล้วกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยว PK Audio อำลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะครับเอาของสวยๆงามๆมาให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ